กราบสวัสดีทุกคนด้วยฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Event นะฮะ ใน Roblox ฮะ มาวันนี้จะเรามา อะไรไม่รู้ฮะ เรามาหนีผี แบบ หนีก่อนหนีก่อน ไปไปไป ไปไปทุกคนไป นี่ทางนี้ใช่ไหม เวลานับเวลานับ รอดชีวิตนะครับรอดชีวิต39 วิ มา เขาจะให้เราสำรวจแมปก่อน ในเวลา 40 วิ สำรวจแมปหรือ ง่ายคือไปหา ไปไปครับไปครับ ไปไปไป ไป วู้ ไปชีวิตรอดให้เป็นเวลา3 นาที ไปครับไป โอ้ใหญ่แว่นเนี่ยด่านใหม่นะครับอันนี้ด่านใหม่ โอ้คนดูมันจะ โอ้โหเป็นร้อยเลย ไปไปหนีครับหนีหนีหนี หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหเต็ม ไปหนีหนีครับหนีหนีหนีเราต้องรีบหนีรีบหนีรีบหนี ไปไป ดีนะมีคนวางไอ้สปริงไว้ให้ เราก็จะวิ่งต่อนะฮะ ใช้เต็ม1 XD ฮะ XD ไม่เป็นไรครับ เขาถูกกำจัดแล้วเราก็ต้องหนี โอเคเราต้องไปชู ไปครับไปไปไป ตอนนี้ผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะคนผมยังไม่ตายเลย โอ้โหเต็มเลยเต็มเต็ม โอ้โหสูงมากไม่ถึงด้วย โอ้โห สงสารคนข้างล่างว่ะ ใคร อยู่ดีมาเต้นกู กูไม่มีท่าเป็นเบคอนธรรมดาเป็น รอไว้ โอ้ย โอ้ย ถูกจัด โอ้โห ผมอยู่ได้นานสุด 3 นาที EYUI 98486 มา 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 ผมไม่มี underscore นะฮะ อันดับหนึ่ง ไม่มี underscore อยู่ได้เวลา 3 นาที EYUI 98486 ครับ ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยครับ EYUI 98486 ตัวพิมพ์เล็กนะฮะ เป็นตัวเลข เลขก็ปกติ EYUI ก็ 98486 นะครับ โอ้ย มืดซะด้วย มืดยังน่ากลัว เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห เฮ้ย เพื่อนตายแล้วอ่ะ เราตายนะ เฮ้ย เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วย โอ้โห ไม่ช่วยเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย ถ้าเป็นแบบคนธรรมดาก็จริง แต่ขาดด้วย เฮล โอ้ เว้ยเร็ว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 ครับพี่น้อง พี่น้องเร็วเร็วหน่อยครับ โอ้ กูจะตายแล้วเนี่ย กูจะตายแล้ว มันบัฟให้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ช่วยกูหน่อย จะตายแล้ว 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 เสียชีวิตเลย หัวอยู่เลย อันดับ 5 อันดับ 5 เนี่ย เพื่อนไม่ชุบเราเลย ด่านใหม่นะครับ ด่านใหม่ โอ้ เยี่ยมยอด ทองไม่เคยแดง เยี่ยมยอดก็ทองไม่แดง นี่มันด่านอะไรเนี่ย คนผมไม่ได้เข้ามาเล่นนาน แต่มันอัปเดตแบบตูมตาม โอ้โห ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากอะ ไปไปไป ตามเพื่อนไป ไปไปไปครับ ไปครับ
It's called Stay Tuned Burger. It's in a bar off the Strip. It is.
Killer fish. Killer fish.
เซ่เซ่
Killer fish.
Minecraft dirt block. I look like a Minecraft. I dyed my hair green to prove to you guys that I don't look like a dirt block.
ไปไปไปหืม
I look like a Minecraft dirt block. I look like a Minecraft dirt block. I dyed my hair green to prove to you guys that I don't look like a dirt block. Look at it! I don't look like a dirt block. I look like a Minecraft dirt block. I look like a Minecraft dirt block.
Fish from San
ง่ายมากเห็นดิโอ้ยทำไปดูไปดูไปดูไป
Wheatley Crowther. Wheatley Crowther.
ไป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 โอ้เวลานับแล้วเวลานับแล้วเวลานับแล้วมาโอ้ขึ้นมาด้วยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย